สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโทรศัพท์มือถือ แต่เป็นมือถือปุ่มกดนะครับ ก็คือเป็นรุ่น AIS Lava W7 นะครับ ซึ่งผมก็จะมารีวิวในปี 2025 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยน่าจะเปิดตัวมาตั้งแต่ตอนปี 2018 หรือ 2017 น่าจะ 2018 แหละ น่าจะไม่ผิดนะ โอเค มาบอกสเปคกันเลยดีกว่านะครับผม คือนี่คือสเปคของ AIS Lava W7 หรือ W7 นี่แหละนะครับผม เครื่องนี้ใช้ CPU เป็น Spreadtrum SC9820W เป็น Dual Core 1.2 GHz เป็น ARM Cortex A7 2 Core 2 Thread นะครับผม RAM ก็256 เมกะไบต์นะครับ ROM 0.5 กิกะไบต์หรือ 512 เมกะไบต์นะครับ แรมก็คือ 0.2 กิกหรือ 256 เมกะไบต์นะครับผม หน้าจอขนาด 2.8 นิ้ว เป็นความละเอียดเป็น QVGA พาแนลของจอน่าจะ TN TFT LCD นะครับผม กล้องหลังเนี่ย ความละเอียดก็ 2 ล้านพิกเซลนะครับ นะครับ กล้องหน้าก็ 0.3 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยความจุก็ประมาณ 1,850 มิลลิแอมป์นะครับ 6.8 วัตต์ฮาวนะครับผม ระบบปฏิบัติการเป็น MocorDriod 4.4.4 KitKat นะครับผม มี Wi-Fi แล้วก็บลูทูธแล้วก็วิทยุ FM นะครับ แถมยังสามารถแชร์อินเทอร์เน็ตได้นะครับผม ด้วย Hotspot นะครับผม รองรับ 4G มี VoLTE นะครับผมก็คือ Voice over LTE นะครับ อ่ะโอเค มาแกะฝาหลังดูข้างในเครื่องเลยนะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับ micro SD card เนี่ยสามารถเพิ่มได้ก็สูงสุดที่32 กิกนั่นแหละนะครับ ใส่ได้ 2 ซิมเลยแต่เครื่องนี้ไม่ล็อกเครือข่ายก็คือเครื่องนี้ได้ทำการปลดล็อกซิมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือใส่ได้ทุกซิมเลยไม่ว่าจะเป็น AIS True dtac นะครับเนี่ยผมใส่ซิม True ไปแล้วนะครับเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นของ AIS นะนี่ AIS นะเนี่ยคิดดู อันนี้คือผมใส่ micro SD card ความจุก็อยู่ที่ 16 กิกะไบต์นะครับ ตามนั้นคือจบแหละ โอเค ใส่SD card ซะ อันนี้ของผมไม่มี 32 ใส่ 16 แทนแล้วกัน นี่ผมใส่ซิม True นะครับ โอเค มาเสียบแบตเตอรี่นะครับ นี่ความจุก็ 1850 มิลลิแอมนะครับ โอเค มาเสียบนะครับ แล้วก็ปิดฝาหลังเข้าเครื่อง กดปุ่มวางสาย ก็คือจะทำการเปิดเครื่องนะครับ โอเค คือโลโก้ AIS นะครับ เป็นระบบปฏิบัติการเป็น MocorDriod 4.4.4 นะครับผม เป็น KitKat ถามว่าเครื่องนี้ลำโพงเสียงดังไหมก็แน่นอนอยู่แล้วเสียงดัง แต่แบตเตอรี่อยู่ได้นานไหม มันก็อยู่ได้นานอยู่แล้วก็ 1 วัน 2 วันต่อวันนะ ก็แบบดูอยู่ได้นานๆเลยนะ นี่เข้าหน้าเมนู อันนี้มันเป็นเมนูอยู่แล้วเนี่ยนะครับ โอเค แสง อยากรู้ไหม เราสามารถที่จะเรียกไอตัว notification bar notification โอ้ย ลิ้นพัน โอเค นี่ notification bar ก็กดตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ นี่กดปุ่มตรงเมนูค้างไว้ ไปที่สลับตรงนี้นะ นี่ปั๊บ นี่มาที่ความสว่างหน้าจอ นี่ลดได้ ลดแสงได้ แต่เครื่องนี้พิเศษกว่านั้นคือเป็นระบบ Android ด้วยนะ คิดดูก็คือเป็นระบบแบบไอ้นะ MocorDriod แต่เป็นระบบของ Spreadtrum หรือ Unisoc นะ นั่นแหละ ซึ่งกล้องถ่ายรูปเนี่ย พอถ่ายได้ไหม ก็พอถ่ายได้แหละ รายชื่อติดต่อนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม นะครับ มีประมาณนี้เลยนะครับ โทรศัพท์นะครับผม ถามว่าแป้นตัวใหญ่ไหม ก็ตัวใหญ่อยู่แล้วแหละนะครับ นี่ ก็ตามนั้นแหละนะครับ แต่เครื่องนี้ปุ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ คือเครื่องนี้เนี่ยเพื่อนผมเนี่ยส่งมาให้นะครับ อันนี้กล้องถ่ายรูปก็มีนะครับ นี่ถ่ายรูปให้ดูเลยนะครับ อันนี้คือเนี่ยกดตรงวงตรงนี้แหละให้มันโดนตัวเมนูสลับเป็นกล้องหลังซะ โอเคนี่มาที่ตรงนี้ ถ่ายรูปดูเลยนะ กล้องหน้าล่ะ เดี๋ยวกล้องหน้าค่อยลองเดี๋ยวผมถ่ายอะไรหน่อยๆโอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ มา กล้องหน้าล่ะ กล้องหน้าก็พอโอเคนะ 0.3 ล้านพิกเซลนะ คิดดู โอเค โอเค พอใช้ได้นะ มาเดี๋ยวลองถ่ายวิดีโอบ้างนะ ถ่ายวิดีโอบ้าง นี่ถ่ายวิดีโอ นี่มาที่ตรงเนี้ยเนี่ย โอเคก็ไปตรงนี้ แต่ถ่ายวิดีโอถ้าเป็นกล้องหลังความละเอียดสูงสุด 720 เลยนะเว้ย เนี่ย 720 เลยนะ สุดยอดมากนะ ถ้าเป็นกล้องหน้าล่ะ ก็สูงสุดแค่ Standard Definition เองนะ ไม่ได้เวอร์วังอะไรขนาดนั้นเหมือนสมาร์ทโฟนนะ นี่กล้องหน้าก็น้อยมาก โอเคกล้องหลังก็สูงอยู่แล้วนะครับ มาถ่ายรูป ไม่ใช่ถ่ายดิ ถ่ายวิดีโอมาถ่าย 1 2 3 แชะ เสียงกล้องวิดีโอ เสียงถ่ายวิดีโอก็พอโอเคนี่ นี่ถ่ายวิดีโอ นี่ถ่ายวิดีโอ นี่ไงเบื้องหลัง นี่เบื้องหลัง นี่ไงดูเบื้องหลังเลยว่าผมกำลังถ่ายทำอยู่นะครับ นี่ โอเค นี่ไง ฮัลโหล ชู2นิ้วให้เลย โอเค ก็พอถ่ายได้แหละนะ เนี่ยคิดดู โอเค อยู่วิดีโอ นะ นี่ ก็ เลื่อนไม่ได้ก็ไปดูที่แกลเลอรี่ ไปดูที่แกลเลอรี่เลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็พอโอเคแหละนะ โอเค เนี่ย ก็ปะตัดคลิปก่อนนะครับ
เสียงกล้องวิดีโอ เสียงถ่ายวิดีโอก็พอโอเคนี่ นี่ถ่ายวิดีโอ นี่ถ่ายวิดีโอ
นี่ไงเบื้องหลัง นี่เบื้องหลัง นี่ไงดูเบื้องหลังเลยว่าผมกำลังถ่ายทำอยู่นะครับ นี่ โอเค นี่ไง ฮัลโหล ชู2นิ้วให้เลย โอเค ก็พอถ่ายได้แหละนะ เนี่ยที่ดู โอเค
เป็นยังไงบ้างครับ คือได้ภาพมาแล้วนะครับ ก็แบบยังไงอะน่าประทับใจปะก็กล้องก็ไม่ได้คุณภาพอะไรสูงมาก ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้น มันก็เป็นแค่มือถือปุ่มกดนั่นแหละครับ มันก็เป็นแค่มือถือปุ่มกดนะครับ คืออันนี้จะสามารถที่จะแบบเปิดไฟฉายได้ทำยังไง มันมีไฟแฟลช LED ก็เปิดไฟฉายตรงนี้กดตรงนี้ค้างไว้ ถ้าเราเข้าสู่เมนูหลักแบบนี้นี่ ก็ไฟฉายเนี่ย เดี๋ยวลองดู มันแสบตาน้อยนะ คิดดู แต่อย่าไปทำแบบไปส่องตาตัวเรานานๆ หรืออย่าไปส่องตาคนอื่นนานๆนะ แน่นอนว่ามันอาจจะแสบตาแน่นอนเลยนะครับ นี่ลองกดตรงเนี้ย เนี่ยมันก็ถัดไปได้เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะ กดศูนย์ค้างไว้เนี่ย ก็คือจะเข้าวิทยุ FM นะ โอเค มาดูเมนู เริ่มจาก รายชื่อเลย รายชื่อมีอะไรบ้าง รายชื่อ กล้องถ่ายรูป ข้อความ โทรศัพท์ แกลเลอรี่ ประวัติการโทร ปฏิทิน วิทยุ FM การตั้งค่า นาฬิกา เล่นวิดีโอ เพลง แอป Cleaner นะครับ Cleaner ได้ มี Opera Mini นะครับ แล้วก็มีเครื่องมือแอปพลิเคชัน แต่เครื่องนี้ติดตั้ง APK ได้นะ ผมลองมาแล้ว เนี่ย คิดดู เนี่ย ผมติดตั้งมาแล้วนะ ติดตั้งได้ ให้ดูสเปคเลยนะครับ นี่ติดตั้ง แต่ต้องใช้ CPU Z แบบอะไรนะ แบบขนาดแบบเก่าหน่อย เวอร์ชันเก่าไปเลย เก่าไปหน่อยนะครับ โอเคก็ ประมาณนั้นนะครับ ก็พอโอเคแหละ เนี่ย อันนี้คือผมโหลดมา3แอป แต่นี่ไอ้ไนกี้ไม่เกี่ยว มันติดตั้งจากโรงงานแล้ว เครื่องมือ มีSOS Block List เครื่องบันทึกเสียง โน้ต สำรองข้อมูลและเรียกคืน การจัดการแฟ้มนะครับผม ก็พอโอเค แต่เครื่องนี้ความจุก็น้อยไปหน่อยนะ มาดูที่นาฬิกา ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่นาฬิกาดิ การตั้งค่าดิ มี Wi-Fi มี Wi-Fi ด้วยนะ นี่คือผมได้ทำการต่อ Hotspot Bluetooth มี Bluetooth ก็มีโปรไฟล์แต่เสียงดังไหมเปิดให้ดูเลย นี่ ก็เสียงดังนะ เสียงดัง มาดูลิงโทน มีโปรไฟล์ มีการแสดงผล การใช้อินเทอร์เน็ต ความปลอดภัย เวลาและวันที่ ภาษาและการประกอบ การป้อนข้อมูลนะครับ ตั้งเวลาการเปิดปิดเครื่อง การตั้งค่าเครือข่าย มี hotspot ด้วยนะ นี่ สามารถแชร์อินเทอร์เน็ตผ่านสาย USB ได้ด้วยนะ แบบให้คอมพิวเตอร์ได้เลยนะ สุดยอดไหมล่ะ นี่ ได้ถึง8 user เลยนะ คิดดู แบบใช้ได้ทั้งครอบครัวเลยอ่ะ คิดดูนะ มือถือ เครือข่ายมือถือ โทรผ่าน Wi-Fi ก็มีนะ มันก็เป็นระบบ Android แหละ เห็นไหม แต่เป็น Android 4.4 KitKat แต่มันเป็นระบบ MocorDroid เนี่ย MocorDroid นะ คิดดู มันเป็นระบบแบบ MocorDroid
ไม่มี Easter egg ด้วย ก็พอโอเคแหละนะ เพื่อนผมเนี่ยซื้อเครื่องนี้มาก็ประมาณ150 บาทอะนั่นแหละ แต่เครื่องนี้ปลดล็อกซิมเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวลอง test วิทยุดูเลยนะว่า เป็นยังไงบ้างลอง test วิทยุดูเลยนะครับลอง test วิทยุดูนะครับ โอเค มา test วิทยุดูนะครับโอเคมาเปิดโปรแกรมวิทยุดูเลยนะครับ แต่เครื่องนี้ไม่มีเกมให้เล่นนะคิดดู เสียบหูฟัง
แสดงพลังหน้าทำเนียบหยุดร่างพรบสถานบันเทิงเพราะคง
ฟังวิทยุได้ ฟังวิทยุได้เนี่ยอันนี้คือผมเปิดผ่านลำโพงนะนี่เปิดผ่านลำโพงให้ดูเลย เนี่ยคิดดูเข้าไปที่สถานีเฉยเลยเนี่ยฟังวิทยุได้นะ
มี QR code ด้วย ที่ได้มา บรรจงเรียง
ฟังวิทยุได้นะครับผมคิดดู
เกษตร มาตรการทางกฎหมาย ลงโฆษณา ตำรวจสอบพยาน
โอเค วิทยุใช้ได้นะครับก็ใช้ได้เลยฟังได้เลยนะครับผมวิทยุก็ฟังได้นะครับ แต่แบบต้องเสียบหูฟังเป็นเสาอากาศนะครับผมวิทยุก็สามารถใช้งานได้นะครับผมก็แบบมีวิทยุ FM อยู่แล้วก็สำหรับมือถือปุ่มกดแหละนะครับผมก็ มีเกมไหมไม่มีนะ แต่ต่อ Wi-Fi ได้ไหมต่อได้แต่ดู YouTube ไม่ได้ Facebook ก็เล่นไม่ได้ผมลองมาแล้ว นี่นอกจากไปทำอะไรได้ นี่ มาผมลองเข้า Facebook ให้ดูเลย มาเดี๋ยวลองเข้า Facebook ให้ดูเลยเห็นไหมก็เล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้มันเล่นบอได้ เล่นไม่ได้เลยอ่ะคิดดูยังไงอ่ะ มันก็เล่นไม่ได้จริงๆเนาะ จะที่ไหนได้ ก็พอโอเคแหละอ่ะเปิด YouTube ให้ดูเปิด YouTube ให้ฟังเลย นะเปิด YouTube ให้ดูเลย เปิด YouTube ให้ดูเลยนะครับ โอเค แป้นพิมพ์ก็เป็นทีนาเนี่ยกดไอตัวสี่เหลี่ยมหรือแฮชแท็กเห็นไหมเป็นตัวเลขไทยกุหลาบ แป้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรมาก โอเค รอลิงหายไปไหน โอเค โอเคก็พอโอเคแหละนะ โอเค โอเค มาเปิดเพลงให้ฟังเลย มันดู YouTube ไม่ได้เนี่ย เดี๋ยวลองให้ดูเลย เนี่ย มันดู YouTube ไม่ได้ มันขึ้นว่าเบราว์เซอร์ของคุณไม่พร้อมใช้งานอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอ่ะ ก็ดู YouTube ไม่ได้อ่ะ มันดู YouTube ไม่ได้เลย มันดู YouTube ไม่ได้จริงๆเลยนะ ทำยังไงได้อ่ะ นอกจากแบบใช้แค่ฟังวิทยุนะ Y8 นี่ลองแล้วนะ เล่นไม่ได้เลยนะ คิดดู ก็พอโอเคแหละ ก็ลื่นๆนะ ก็พอโอเค ปฏิทินก็มี อ่ะ มาเพลงยังไม่ได้สอบ พอดีผมได้ย้ายเพลงลงใน SD card เรียบร้อยแล้วนะ นี่เปิดเพลงให้ฟังเลย ผมได้ย้ายเพลงจากคอมพิวเตอร์มา เพิ่มเสียง เสียงดัง เสียงดัง นะ เดี๋ยวลองใกล้ไมค์ดู
โอ้ทั้งกามเทพคงเกลียดขี้หน้าเราแล้วใช่ไหมเกิด
ก็พอโอเคเลยนะ โอเค ปิดไปได้เลย มา ข้อความ ก็ตามนั้นแหละทั่วๆไปนะ อยากรู้ไหมทางลัดก็คือแบบดึงไอตัว status ไอตัวใน notification bar ทำได้ก็กดไอตรงหน้าค้างไอตรงปุ่มเมนูค้าง นี่สลับเนี่ยแสงความสว่างจอปรับได้ 4G โทรผ่าน Wi-Fi ก็มีโหมดเครื่องบินนี่นะครับ ก็พอโอเคแหละนะ ก็คือเป็นมือถือปุ่มกด Android สามารถแชร์ Hotspot ได้เลยนะ คิดดูเครื่องนี้ พอโอเคเลยนะ นี่CPU Z ก็พอโอเคเลยนะ อารมณ์แบบ พอใช้ได้เลย เอาทำไมโลโก้มันเป็นอย่างนั้นล่ะ โอเคก็พอโอเคเลยนะ นี่ โหลดได้แต่ติดตั้งแอปที่เป็น APK ได้เลยนะ แต่เครื่องนั้นไม่มี Play Store ถึงแม้มันเป็นระบบแบบ Android ก็ตามเหอะ แต่เอาจริงๆนะ ดู YouTube ได้ไหม ดูไม่ได้ ลองมาแล้ว Facebook เล่นไม่ได้เลย ก็คือแบบต่อ Wi-Fi ได้ไหม ต่อได้จริงนะ คิดดู แต่ถามว่าเล่นอะไรได้บ้าง ก็พอใช้ได้ พอโอเคอะไรเนี่ย ซานวายซาวาย free version อันนี้คือผมโหลดมาแล้วนะ ก็พอโอเคเลยนะ แต่ระวังบางโปรแกรมบางแอป คืออาจจะไม่ support กับไอตัวแป้นปุ่มกดแบบนี้อาจจะเน้นแค่สัมผัสแน่นอนแหละ เพราะผมเคยลองมาแล้ว ติดตั้ง APK ได้นะเครื่องนี้คิดดูนะคิดดูถามว่าเครื่องนี้อยู่ได้นานแบตเตอรี่ไหมแบตเตอรี่ก็อยู่ได้นานแหละ โอ้โหหลายวันอ่ะ คิดดู หลายวันอ่ะ แบตกว่าจะหมด คิดดูนะ ความจุแบบเยอะแบบ 1,850 มิลลิแอมป์อะถ้า 1,000 กว่ามิลลิแอมป์เนี่ยมาอยู่ในสมาร์ทโฟนอะแน่นอน คือแบบไม่ถึง 5 ชั่วโมงอ่ะ หรือไม่ถึง 2 ชั่วโมง ไม่ถึง 1 ชั่วโมงอ่ะ แบตหมดนะ ถ้าเป็นในสมาร์ทโฟนแบบปัจจุบันนะแต่ในมือถือปุ่มกดในปัจจุบันอ่ะ ก็ประมาณ 1,000 2,000 มิลลิแอมป์อ่ะแม่งโอ้โห อยู่ได้เป็นวันอ่ะ คิดดู อยู่แบบเป็นอาทิตย์ก็มีเลยนะ คิดดูนะครับ โอเค เอาล่ะ ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ แต่ที่ผมจำได้เลยนะ คือตอนเด็กๆเนี่ย ผมเคยรีวิวไอตัวอะไรวะโนเกีย101 นั่นแหละนะตอนนั้นคือรีวิวเละเละเทะตุ้มเป๊ะมากเลยนะ คือเครื่องที่หนึ่งเนี่ย ที่ผมรีวิวมือถือปุ่มกดเป็นเครื่องที่หนึ่งก็จะเป็นโนเกีย101 แหละ แต่โนเกีย101 เนี่ยใช้ CPU เป็น MediaTek MT 6250 ใช่เปล่า อาจจะใช่แหละนะครับผม แต่คือแต่ความจุเนี่ยไม่ทราบ ทราบแต่ CPU นะครับ แต่หน้าจอเนี่ยขนาด 1.8 นี่แหละ 2.8 นิ้วนะเครื่องนี้ใหญ่กว่าจอใหญ่คมชัด คิดดู แต่คือหน้าจอน่าจะเป็น TN TFT LCD แต่ Nokia 101 เนี่ย หน้าจอก็น่าจะเป็นไอ้นะ TFT LCD นั่นแหละนะครับ เกือบจะลิ้นพันเลย เห็นไหมล่ะ โอเค คือเอาจริงๆนะ Nokia 101 เนี่ย ใส่ micro SD card ได้สูงสุดน่าจะ 32 แต่ถามว่าใช้ฟังวิทยุโทรเข้าโทรออกได้ไหม ได้เหมือนกันนะ ฟังวิทยุได้ ฟังวิทยุ FM ได้ โทรเข้าโทรออกได้นะ ใส่ได้2ซิม แต่เครื่องนี้ก็ใส่ได้2ซิมเหมือนกันนะครับ แต่ Nokia 101 เนี่ย มีเกมให้เล่นทั้งเกมด้วยแต่เครื่องนี้ล่ะ ไม่มีเกมให้เล่นเลย คิดดูนะ
แต่ผมขอรีวิวแค่นี้แหละนะ โอเคนะครับ ก็ถ้าอยากดูโนเกีย 101 ที่ผมรีวิวแบบเละเทะตุ้มเป๊ะไปดูตรงนี้เลย โอเค เอาล่ะ ใครสำหรับชอบคลิปนี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย โย